สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีในยามมื้อเที่ยงครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ถึงเวลาเอางัวเข้าคอกเด้อพี่น้องเด้อ เข้าคอกไปกินน้ำ นี่ครับ วันนี้นะครับ อากาศแดดสลัวเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าหลัวนี่ครับ ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ผมก็จะไล่งัวผมเข้าคอก ไปกินน้ำกินฟางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กินกากน้ำตาล เพราะว่าผมเหมือนเลี้ยงงัวผมเป็นเวลานะครับ กินกากน้ำตาล กินรำข้าว แดดมันร้อนนะครับ ฟ้าหลัวแต่ว่าแดดนี่ โอ้ ร้อนสุดยอดนะครับ ไป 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 งัวน้อยผมกินนม นี่คือสถานที่เลี้ยงงัวผมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผมบ่ได้เลี้ยงนะครับ ผมเอามาผูกไว้ตอนเช้าๆ หลังจาก 8 โมง 9 โมง ผมก็ทำงานตามปกติ นี่คือการทำอาชีพเสริมควบกับงานหลักเด้อพี่น้องเด้อ เราต้องมีอาชีพเสริมนะครับ คันเฮ็ดแต่งานอย่างเดียว โอ้ เพื่อธุรกิจไปบ่รอด ยังมีอีกอาชีพหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะยึดเอาแต่อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ทุกคน ปัจจุบันนี้นะครับ ธุรกิจเดียวก็เป็นไปได้ยากนะครับ นี่ครับ งัวน้อยผมได้ 16 วันพี่น้องเอ้ย กินนม กินนมดึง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 อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะนะครับ แม่งัวนมใหญ่ครับ น้ำนมหลาย บ่ต้องห่วง ผมก็จะไล่ตัวนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีนะครับ นี่ให้ตัวนั้นเดินนำหลัง ไป ไป มีการเลี้ยงงัวตามทุ่งนานะครับ นี่ครับ ผู้ใดมีงัวหลายๆ ตัวเลี้ยงแบบผมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไป ไป กินน้ำ กินน้ำ ตัวหนึ่งยังบ่มาอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ นะครับ ลูกมันกินนมอยู่ ไป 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 แฮงหลายเด้อพี่น้องเด้อ งัวผมตัวนี้ สุดยอดเลย กระโดดเก่ง นี่หิวน้ำครับ ถึงแดดบ่ร้อน งัวก็หิวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มันร้อน มันหิวน้ำ รีบเอามา เอางัวมากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ไป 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 เข้าคอก ไป ร้องแล้ว ตัวนี้เข้าคอกเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งกำลังย่างมานะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปไล่ นี่ครับ ตอนผมไล่มานะครับ ลูกมันกินนมอยู่ ก็ไล่ไปเข้าคอกนำกัน ไป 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 หลังจากที่ไปกินน้ำเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งัวของผม ผมก็เอาฟางให้กินนะครับ นี่ครับฟาง ส่วนรำข้าวผมให้ไปแล้วเช้านี้นะครับ นี่ครับ ให้กินเป็นเวลา หลังจากที่ไปกินหญ้าสีเขียวมานะครับ ก็เอาฟางให้มันกิน พี่น้องลองทำแบบนี้ประจำนะครับ นี่ รับรองว่างัวพี่น้องก็จะอ้วนนะพี่น้องเด้อนะครับ บ่ผอม นี่ครับ ด้วยการเลี้ยงงัวแบบไม่ต้องใช้หัวอาหารนะครับ แบบนี้จะดีกว่าพี่น้องไปสิ้นเปลืองซื้อหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่ามันสิ้นเปลืองเงิน เวลาเราขายงัวนะครับ ขุนขาย มันก็จะไม่ได้กำไรนะครับทุกคน นี่ครับ งัวขุนนี่ครับ อ้วนสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ ชาโลเล่อ้วนแบบนี้ก็ต้องกินฟาง หรือรำข้าวหญ้าสีเขียวนะครับ สามอย่าง กากน้ำตาล ผมเทกากน้ำตาลใส่นะครับ นี่ใส่นำฟาง มันจะมีรสชาติหอมๆ เลยพี่น้อง กินนะครับ แดดร้อนๆ นะครับ มันยิ่งกินดีเลยพี่น้องเด้อ ช่วงตอนเที่ยงนะครับ ตอนเช้าๆ นี่มันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากมันก็จะกินเวลายามมื้อแลงนะครับเด้อ ยามตอนค่ำๆ เข้าคอก เที่ยงคืน ตี 1 ก็ลุกมากินนะครับ ผมลงคลิปตี 1 เด้อพี่น้องเด้อ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ งัวผมก็ยังกินฟางคือเก่าเลยพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ นี่ครับ ชาโลเล่ตัวใหญ่ นี่ส่วนอันนี้แม่งัวนะครับ เห็นบ่ครับ มันได้ลูกออกมา มันบ่จ่อยพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ งัวผม ตัวใหญ่สุดยอดเลยนะครับ นี่อ้วนท้วนสมบูรณ์ รำข้าวนี่ครับ ผมให้มันตอนเช้าๆ นะครับ นี่ ตามปกติให้สามเวลาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผมว่ามันเปลืองนะครับ นี่ครับ ต้องให้มันเฉพาะตอนเช้าๆ ก็พอนะครับ เพราะว่ากระเพาะมันย่อยบดแล้วนะครับ ช่วงตอนเช้าๆ นะครับ ต้องเอาอาหารอ่อนๆ ให้มันกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือรำข้าวนี่ ตอนเที่ยงนี่มันต้องการอาหารหลายนะครับ เข้าไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อมันนะครับ ต้องฟาง ฟางแห้งเท่านั้นนะครับ